สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นที่จับตามองที่สุด ในตอนนี้นั่นก็คือ Isuzu D-Max ปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้ ต้องบอกเลยว่า Isuzu ไม่เคยทำให้แฟนๆ ผิดหวังเลยจริงๆ เพราะรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์เครื่องยนต์เทคโนโลยี และฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ยกระดับกระบะให้เหนือขึ้นไปอีกขั้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Isuzu D-Max 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดัน และทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีความสปอร์ตและพรีเมียมมากกว่าเดิมไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่มีรูปทรง เพรียวบางส่องสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนเส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวขึ้น โดยเฉพาะรุ่น V-Cross ที่เสริมกันชนหน้าแบบออฟโรดและลักอัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ที่ทำให้รถดูทรงพลัง และพร้อมลุยในทุกเส้นทางสีตัวถังใหม่ อย่างสีแดง Lava Red และน้ำเงิน Sapphire Blue ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้ได้อย่างดี ในส่วนของเครื่องยนต์ Isuzu D-Max 2026 ยังคงใช้ขุมพลังที่เชื่อถือได้สูงสุด โดยยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตร DDI Blue Power และ 3.0 ลิตร DDI ซึ่งได้มีการปรับจูนใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมรุ่น 1.9 ลิตร ให้แรงม้าประมาณ 150 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ส่วนรุ่น 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงถึง 190 แรงม้าแรงบิดมหาศาล ถึง 450 นิวตันเมตร ทำให้การออกตัวหรือเร่งแซงในทุกสภาพถนนทำได้ง่าย และมั่นใจไม่ว่าจะใช้งานในเมืองขนของหรือขึ้นเขาลงห้วยก็ไม่มีปัญหานอกจากนี้ยังมีระบบเกียร์ให้เลือกทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และอัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างราบรื่น ถ้าเข้ามาดูภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าความรู้สึก ที่ได้สัมผัสนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมากครับ การออกแบบภายในของ D-Max ใหม่ ดูหรูหรา และทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารมีคุณภาพสูงแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ มีหน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงแบบ Surround รอบทิศทางเบาะนั่งคนขับ ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศแบบใหม่ ที่ช่วยให้ขับขี่ไกลๆ ก็ไม่รู้สึกล้า ในเรื่องเทคโนโลยี Isuzu ก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร D-Max 2026 มาพร้อมกับระบบ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance System ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เช่นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัย ช่วยควบคุมให้กลับมาในเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติ Adaptive Cruise Control และระบบตรวจจับคนเดินถนน รวมถึงระบบกล้อง รอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอด หรือขับผ่านที่แคบเป็นเรื่องง่ายไปเลย ในด้านความปลอดภัย Isuzu D-Max 2026 ได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล ทั้งถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ทำให้มั่นใจได้ทุกครั้งที่ขับขี่ไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการเดินทางไกลในแง่ของราคา Isuzu D-Max 2026 นี้ ให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นราคาประมาณ 600,000 กว่าบาท ไปจนถึงรุ่นท็อป V-Cross 4X4 ที่ราคาสูงสุดอยู่ประมาณ 1,200,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาต้องบอกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะคุณจะได้ทั้งสมรรถนะความสวยงามความปลอดภัย และเทคโนโลยีครบครันในคันเดียว หากจะเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือแม้แต่ Mitsubishi Triton ต้องยอมรับว่า Isuzu D-Max 2026 ไม่เป็นรองใครเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องความประหยัดน้ำมันความทนทาน และราคาขายต่อ ซึ่งยังคงเป็นจุดแข็งที่แฟนๆชาวไทยให้ความไว้วางใจใน Isuzu มา โดยตลอดขณะที่ Ford Ranger เด่นในเรื่องของเทคโนโลยี และ Triton เด่น เรื่องความนุ่มนวลของช่วงล่างแต่ D-Max ก็ได้อัปเกรดช่วงล่างให้ดีขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะในรุ่นใหม่ ที่ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ในเมือง และยังคงความแข็งแรงเมื่อวิ่งลุยทางฝุ่นหรือเส้นทางทุรกันดาร สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ครบเครื่อง ทั้งในเรื่องดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัย และความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว Isuzu D-Max 2026 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ไม่ว่าจะใช้เพื่อทำงาน หรือเป็นรถครอบครัวเดินทางก็พร้อมตอบโจทย์ได้ทุกด้านขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ